วันนี้จะมารีวิวทางขึ้นบ้านตระ นี่ทีมงานพร้อมแล้วครับ นี่โกกิม นี่พรานแบงค์ บังซัน รถสองคัน ในวันที่บรรยากาศชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวมาแลครับทางขึ้นบ้านตระ เพราะว่าเรามาบ้านตระหลายหนแล้ว เราไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศทางขึ้นให้เพื่อนๆ ได้แลเลย เดี๋ยววันนี้รีวิวแบบตลอดสายเลยนะ ตรงไหนที่มีส่วนสำคัญที่ชันๆ ที่ว่าโหดๆ เดี๋ยวถ่ายไปแลครับ ไป แซงไปก่อนเลย ไป อ๋อ โอ้ย แย่ แย่ บังซันแย่ เนี่ย พอขึ้นควนชันควนแรกมาก็เส้นทางจะไม่ค่อยชันเท่าใดแล้วช่วงนี้ ประมาณสัก 500 เมตร หรือว่าประมาณโลนึง ถึงจะมีควนชันควนที่สอง เดี๋ยวควนนั้นควนปราบเซียนเลยอาจารย์ ควนนั้นก็เรียกว่าควนเด่นมี นี่เห็นไหม บรรยากาศชุ่มฉ่ำ เรามาในช่วงฤดูฝนพอดีนะ เข้าหน้าฝนพอดีช่วงนี้ บรรยากาศสวยเลย เห็นไหม เส้นทางจะเป็น นี่ชาวบ้านเขาทำทางกับปูนนี่เขาเทด้วยคนทั้งหมดนี่อาจารย์เนี่ย คือเทคนเป้ คือทำเรียกว่าชาวบ้านเขาขยัน
ทำกันเอง
มันทำกันเอง โน่นบังซันอยู่ข้างหน้าบังซัน โอ้ เส้นทาง เส้นทาง เอ้ย เขียวชุ่มสวยนะอาจารย์นะ บรรยากาศ นี่ไง นี่ไง ควนชันควนที่สอง ถึงแล้วควนชันควนที่สองครับ ควนนี้ควนปราบเซียนครับ ควนเด่นมี ควนเด่นมี ควนนี้ระยะทางน่าจะประมาณสัก 200-300 เมตร ถึงกับชันประมาณนี้เลยเพื่อน บอกไม่ถูกว่ากี่องศา แต่ว่าชันประมาณนี้เลย คือถ้ารถไม่แรงจริง หรือว่าคนขับไม่เจ๋นจริงนี่ อย่าเสี่ยงนะ อันนี้เรานี่ถือว่าประสบการณ์มากแล้วใช่ไหมอาจารย์ ครับ เรานี่คือมันเก่าแล้ว <laughs> ตอนสองอะเดี๋ยวอัดขึ้นควนเด่นมี ไปอาจารย์ขึ้น
โอเค
พร้อมไหม
ไป
ย้ำมาหน้านิดนะ ย้ำมาหน้าจิตๆ เลย โอ้ย แย่แล้ว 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 โอ้ การคือร้อยจับไป โอ้
โห พลาดไปควนนึงครับ
นี่อย่าเพิ่งชะล่าใจนี่ พอเลี้ยวตรงนี้แบบควนแล้วอาจารย์ โอ้ นี่ยังเลยอาจารย์เอ้ย โอ้โห
เลี้ยวโดดครับ
โอ้ ตกใจหมด ตกใจ มายืนเกี้ยว โอ้ ตกใจหมดเลยเนี่ยอาจารย์ ที่มาเองไงล่ะ อ้าว บังซัน ปลอดภัย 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 สุดๆ ครับ สุดๆ ตกใจหมดเลย เดี๋ยวพรานแบงค์ยืนเกี้ยวนู่น นู่น นู่น มาเลย นู่น พรานแบงค์ ซึ่งยืนกลมกลืนกับป่าเราใส่เสื้อ
บรรยากาศนะครับ
มาแล้ว ควนที่สองผ่านมาอย่างปลอดภัยครับแต่เดี๋ยวจับลงกู้ร่องก้นโกกิม ผมตกใจเหมือนว่าไม่ได้จำนวนเลยเดี๋ยวตกใจปลานแบงนู่นไปยืนอยู่ในป่าซึ่งเอาไปยืนใต้ซึ่งใส่เสื้อที่เกี้ยวมันป่าพอดีซึ่งผมกับขึ้นกำลังอัดมาซึ่งเอาเอ็นปลานแบงยืนเลยมานะยืนเลยตกใจนะครับยกล้ออะไรเนี่ย โอเคไปกันต่อครับหลังจากนี้ก็จะเป็นทางที่ ไม่ชันต่อได้แล้ว แต่ว่าก็ยังมีขึ้นขึ้นลงลงอยู่ปกติครับ เดี๋ยวจะไปเตจุดกึ่งกลางระหว่างทางก็คือเตล่าตรวจ เดี๋ยวพาเพื่อนไปแวะเตล่าตรวจครับไป ที่มันเราป่าก้องเหมือนเจ้าป่าใหญ่ตับเลย เนี่ยจ้องกลางต่างอาจจะร่มรื่นไปด้วย พันธุ์ของต้นไม้นะน่าจะนิดนะจ๊ะนะ อยากรู้จักกันแล้วว่าโมต้นไม้แบบที่แปลกๆกันนะ เรารู้จักนะจ๊ะรู้จักตอนนั้นมั้ง
ต้นเจียน
ตอนเกียร์ <laughs> ลุ่มปอรู้จักไหมลุ่มปอ
เออลุงปอเพิ่งมารู้จักเดี๋ยว
อ๋อ <laughs> นี่ตรงนี้จะเป็นข้าวแก้วนี่จ๊ะนี่ฮะ
ตัว
ตรงนี้จะเป็นก็เดี๋ยวข้าวแก้วกับเรื่องนี้ ข้าวแก้วเนี่ยคือมีข้าวหินปูนซึ่งตรงนี้เป็นสะพานที่เป็นเอกลักษณ์ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆตรงนี้ ข้ามไส้ห้วยเล็กๆตรงนี้ นี่พอมาถึงตรงนี้ปั๊บก็จะเป็นข้าวแก้วก็อย่าง ลงล่างนะครับ ตอกไม้ปะนุตอกไม้ตอก <laughs> จองยินด้วยตรงนี้
เนี่ยยินด้วย
นี่เราแกตึงลาต้องจันละ ไลฟ์สี่คนนี้ที่ติดตามรายการเรามานานแล้วก็จะรู้จักนะปลาลาร่องจันป้านที่เรา ระดมปูนมานะ โยนมาให้ชาวบ้านได้ทำ ป้านตรงนั้นป้านโต๊ะน้ำปลาสัตว์ ลัก ง่ายแบบนี้ก็ ไงบ้างไงระหว่างทางลงไปควันแล้ว นี่ถึงแล้วสะพานลาดร่องจันทร์เสร็จเรียบร้อย นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คือสะพานลาดร่องจันทร์ที่ก่อนหน้านี้เราเคย ระดมปูนมาจาก FC ผู้ใจบุญนะรับบริจาคปูนมาได้มาประมาณ170 ว่ารอบผ่านไปเป็นเวลาประมาณ2-3 เดือนตอนนี้ สะพานเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆจะ นี่วันนี้เรามาเห็นกลางวันวันก่อนเราแวะมาที่เองแล้วแต่ว่าเป็นกลางคืนแฟนรายการอาจจะเห็นได้ไม่ชัดนะเดี๋ยวรถมา <laughs> ต่อยึด เนี่ยตอนนี้ชาวบ้านก็ได้ใช้งานแล้วเพื่อนถือว่าเป็นความดีใจของพวกเรานะดีใจแทนแฟนรายการผู้ใจบุญที่ให้ปูนอะไรมาด้วย ครับเนาะ ไหนนะชาวบ้านได้จ่ายแล้วเป็นสะพานแต่ว่าเพิ่งทำเสร็จไม่เลยตอนนี้ แน่นอน ครับ เนี่ยเดี๋ยวป้าขึ้นมาชมป้าน โอ้นี่มีการยกระดับขึ้นมาแบบ สูงนะหลายเมตรนะเนี่ย หรือว่างตำรวจป้าน ไม้ป้าน นี่จะมีความกว้างประมาณสัก2 เมตรได้ตรงนี้ กว้าง2 เมตรได้ไหมเปล่า ได้เนาะ เนี่ยแต่เพื่อนนี้ตรงนี้จะเป็นก็เรียกว่าคลองเลี้ยน นี่คือคลองเลี้ยนคลองเลี้ยนนี่จะเป็น
กันเยอะ
ต้นแม่น้ำของแม่น้ำปะเลียน
อืม
นึกออกไหม คือนี่คือจุดเนื้อ ของแม่น้ำปะเลียนที่ไหลลงไปล่อเลี้ยงชีวิตของชาวปะเลียนจังหวัดตรัง วันนี้เราได้พามาแล่แบบชัดๆนะวันก่อนเราแวะมากลางคืนไปไหนกันอาจ จะเห็นไม่ไกลชัดวันนี้มากลางวันแจ้งๆเลยได้เห็นกันชัดๆนะวันนี้นี่ทำโดยมือเพื่อนๆ วันก่อนเอ็นดู FC หล่ะ FC ว่านี่ บ้านปุ้ม ทำก่อสร้างในปีบ้านปุ้มรับหม้อก่อสร้างถึงมีแมคโครได้หว่าเดี๋ยวผมเอาแมคโครไปช่วยทำได้ไหม <laughs> เลยว่าก็ใจ FC เดี๋ยวคือเขาใจช่วยนะแต่ว่า FC ไม่รู้ว่า
นั่นก็ใหญ่ใจ
มันขึ้นมาไม่ได้แมคโครแต่ก็ขอบคุณนะขอบคุณ FC ที่โย รู้สึกว่าจะเป็นเอาตรงกับบี FC จะให้แมคโครมาช่วยทำนี่ทำโดยคนทั้งหมดเลย ขึ้นมาครับ
อืมเออ
ในส่วนของตัวโกกิมรู้สึกดีใจมากว่านะ
นั่นดีใจเราได้ช่วยนะ
โกกิมง่ายมาอยู่ที่ปั๊มที่รอบกันใช่ไหมถึงมาได้มาเห็นชาวบ้านก็ได้ใจถือว่า มันดีหมอกอิ่มใจนะถ้าว่านะถึงแม้เราจะเป็นส่วนจะเป็นตัวช่วยส่วนเล็กๆก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ทำให้ชาวบ้านเขา
นั่น
ได้ทำสะพานตรงนี้สำเร็จก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณ FC ผู้ใจบุญทุกคนด้วยนะครับที่ว่าหมอปูนไม้ก็คือปูนตกซอบที่ FC ให้มาเล็กทุกเส้นที่ FC ให้ มาถึงที่สะพานลาดร่องจันทร์ทุกๆซอบครับไปล่องป้านล่องป้าน อะไรนั่น หลวนั่นอะไร
เอ้ยหลอกส้มไปเลยนะ
ลูกซ้ำมา
เนี่ยมันรถทำเป็นทำแม่นะ มันกินมาเลยนะ
อยู่มันทำเป็นนั่นนะ
ก็เหมือนเจนเคยกับ FC ถ้า FC ได้ติดตามขึ้นเข้าลงเลมานานก็จะรู้ว่าเราไปตราหรือว่าข้าวปลาในคลิปไหนก็จะมี ฝนตกไส้ทุกคลิป <laughs> คลิปนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้เราก็เตรียมรับมือมาแล้วและเพราะเรามาในช่วงดูฝนเราก็ต้องเตรียมรับมือกับฝนนะคือไปตรวจไม่ได้นะก็คือมันเป็นฤดูกาล เดี๋ยวต้องเอา เสื้อก้นกลุ่มเป้ก่อนก้นไม่เปลือยอย่าให้เป้เปียก ไม่เปลือยแต่มันนะไม่ตกแต่ นี่ครับ FC ทุกคนถ้าใครเคยมาบ้านตระตรงนี้จะเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยตรงนี้ก็คือจองเข้าตูก็คือเลยสะพานลาซ่องจันมา ก็จะเป็นจองเข้าตูจะเป็นจองเข้าเถข้างๆเป็นก้อนหินแต่เป็นก้อนหินเป็นบังเกอร์ธรรมชาติเลยก็คือเป็นเหมือนจองประตูเถเข้าสู่หมู่บ้านตระเดี๋ยวขึ้นไปเลยครับ
อ่า
อ๋อ เนี่ยอาจารย์เข้าตัวนี่
เออ
นั่นแหละครับเป็นจองเข้าเลย เข้าสู่หมู่บ้านตระเรียบร้อยแล้ว
โอ้เป็นคนตัดข้าวเลยนะ
เออ มัน มาถึงหมู่บ้านตระก็เป็นประจำที่เราทำในทุกๆทริปครับก็คือ มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านตระ มานมนานแล้วครับตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนั่นก็คือตวดตัวเล็กหรือที่เราเรียกว่าตวดเล็กนะตวดเล็กเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของชาวบ้านตระและก็ของส่วนตัวผมเองด้วยทุกๆครั้งที่มาผมก็จะไปบนบานศาลกล่าวกับตวดเล็กครับให้ปกปักรักษาที่มั่นแคล้วคลาดปลอดภัยไปเดี๋ยวเข้าไปสักการะตวดเล็ก ทำไรครับที่มันจอดใส่นี่จอดใส่นี่
ช่วงปลอกก่อน
เสื้อคนซีเอฟเบลจังก็ปลานแบง
มันต้องก้าวหน้าตาเลยนะ
ไอ้เจ้า เอาบังสันไปด้วยเดี๋ยวก่อนเอาบังสัน
ไม่ครับ
โอ้ยบังสัน
กลุ่มเปาดิกลุ่มเปาดิ
ติดเปล่าติดเปล่า โอ้ปลานี้โอ้เสือคนตาเลยมันก็ไม่ธรรมดา พร้อมทีนี้สำหรับการเข้าป่าในฤดูฝนต้องทำใจนะครับต้องทำใจแล้วก็ต้องยอมรับมันให้ได้ ไปครับพร้อมลุยพร้อมลุยฝนตกแค่นี้ไม่สามารถเป็นอุปสรรคสำหรับขึ้นเข้าโรงเรียนได้ครับ ลุยกันต่อนี่คือผ่านไวโซโอ้น้ำก้อนอาจารย์เหรอ
อืม
แสดงว่าต้องมีคน โอ้ ถึงแม้ฝนจะตกเราก็ไม่ท้อครับเพื่อความสนุกสนานของทีมงานขึ้นเข้าลงเล่ ในระหว่างทางตอนนี้เบิดฝนแน่นแล้วแต่ว่าไม่ตกเราถึงน้ำก่อนนะอาจารย์นะ
มัน
นี่กำสะพานกำสะพานไวโซกำสะพานไวโซ ปลอมลุยไหมอาจารย์ปลอมลุยไหม
ลอม
ปลอมลุยนะ
สบายอยู่
ติดผมอยู่เสกกัน <laughs> นกกับนกนกนก เปียกซอกซอก ตั้งแต่เข้าตู้ลอดมาถึงใจกลางหมู่บ้านนะคือร้านกาตรงนี้ทุกคนมาลอดตั้งเลยเลยแกไม่ได้ใต้กับบรรยากาศข้างตั้งให้เป็นรายการได้เลยเอามันว่าพอพ้นจากเข้าตู้มาก็เป็นสร้างสบายเลยเปลือนข้างๆจะเป็นสวนยางเป็นสวนต้นไม้ของชาวบ้านซึ่งเอามาตรงนี้ปั๊บเป็นร้านค้าที่ต้องแวะเลยถ้ามาบ้านตราคือร้านลุงกลองตรงนี้เป็นร้านลุงกลองเป็น ร้านค้าที่ใหญ่ที่สุดในบ้านตราเลยตรงนี้ โอ้ยมีได้มั้งเดี๋ยวเปิดได้เลยเดี๋ยวเปิดเลย นี่น้ำกินน้ำไร่น้ำส้มน้ำแดงน้ำโอ้มีครบครับ ข้างหลังมีแบบไหนกาบนตรามีแบบนั้น มีเย็นเจี๊ยบ คาราบาวแดงสักคน คาราบาวแดง
นั่นเซเว่นต่างๆนะ
คือว่า ไอ้กระป๋อง
<laughs> เป็นได้
เนี่ยครับถ้าใครมาคือไม่ต้องจัดเตรียมกล้องเลยมาให้มากมายจากหลัง มาเอาแบบนี้เลยเพื่อนมีใกล้ครับงานนูด้านในจะเป็นกล้องกินไว้เป็นอะไร มีกรอบติดติ้งเลย มีนมสดๆ เดี๋ยวจัดห้าเสบียงกันแป๊บนึงเดี๋ยวจะปอนไปน้ำลุงนอเลยไปน้ำลุงนอ ได้มั่งแล้วตามนี้ นี่ตัวเกี้ยวนะคุ้นๆนะ ปลอม หลังจากผ่อนร้านค้ามาหลังจากนี้ก็จะเป็นทางที่ค่อนข้างที่จะวิบากแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นถนนสายหลักแล้ว นี่ซอยนี้เป็นซอยที่เราข้ามไปน้ำลุงนอนนะ
ครับ
เราจะไปน้ำที่เราไปนอนอยู่บ่อยๆนั่นคือน้ำลุงมันเองน้ำลุงนอ นี่ซอยนี้ถ้าเกี้ยาวๆไปก็จะไปออกคลองโตงังเดี๋ยวไปน้ำปลันนอกแต่แรงกันนะ ทางอาจจะบางช่วงอาจจะยังเป็นดินอยู่ กเกษตรศาสตร์กิจสำหรับรถเสือ
เล่นเลยก็เลยนะ <laughs> ไม่กล้าจริง
<laughs> นี่ตรงนี้มาด่านไม้เป็นเดียวนี่ตรงนี้ คือต้องมีความชำนาญนะคือคนขับมันต้องเก่ากันนะ
เออครับ
งงไหม
<laughs>
นี่ต่างปูนนี่ตรงนี้ดีนิดนึงเหล็กโน่นนะตรงนี้เหล็กไม่เตะปูนที่โอ้ ตั้งเลยว่า
โอ้นั่นนะ
วัดเลยว่าตรงนี้ รัก ผ่านจางแต่งลิงตรงนี้คลองจางแต่งลิง ไล่ไปลงคลองตราเหมือนกัน โอ้ย สังเกตไหมพอตอนที่เป็นควนนั้นชาวบ้านก็จะเตะเป็นปูนนะ
มันได้ชัดนั่นนะ
มันได้ไม่ปัดรอนะเวลาขึ้นนะ พอออกจากป่าเนี่ยแกตึงน้ำลุงนอแล้ว แกตึงน้ำลุงนอแล้วนี่ส่วนยางลุงนอแล้วส่วนนี้ นี่น้ำลุงนอเราเตะปักของเรา อ๋อไอ้เต้าไอ้เต้า ไอ้เต้าไอ้เต้า เอาขึ้นแล้วล่ะขึ้นแล้วล่ะขึ้นแล้วล่ะก็ เต้า นี่เลยก็เสียกล้องการมาบ้านตระเพราะว่าเราไม่สามารถติดต่อใครได้เพราะว่าบนนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใช่ไหมซึ่งพอมาถึง มาจากกล้องน้ำจากกล้องน้ำซุน ย่างแต่ไอ้เต้า จากกล้องน้ำซุนกับลุงนอซุนทำปลื้อดีนี่ขึ้นน้ำปลื้อนี่เราไปเดี๋ยวเอาข้าวกล้อง ยกขึ้นบ้านก่อนเดี๋ยวข้าวบ้านไม่ได้นะตอนนี้
ครับ
ไอ้เต้าไอ้เต้าจำได้ไหมเต้าเราจำได้ไหมเต้า ไอ้เต้าไอ้เต้าเอาเดี๋ยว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  เอาเดี๋ยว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 เอากลัวเลยเต้า เต้ากลัวอะไรเต้า เดี๋ยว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  ป้าไปเดินในกล้องละได้ไปไหมไปกล้องละไหม เดี๋ยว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 
เล่นล็อก
<laughs>